ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไทรงามขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน 2567 ดังนี้ วันที่ 2 เมษายน 2567 นายมงคลพลายชมพูนุช ผอ.กศน.อำเภอไทรงามปฏิบัติหน้าที่ผอ.สกร.อำเภอไทรงามมอบหมายให้นางสาววัชรีด้วงบ้านยาง นำคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษาสกร.อำเภอไทรงามจัดโครงการวันรักการอ่าน 2 เมษาสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ประจำปี 2567 ณ ห้องสมุดสำหรับชาวตลาดตำบลไทรงามอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 9 และ 10 เมษายน 2567 นายมงคลพลายชมพูนุชนำคณะครูและบุคลากรสกร.อำเภอไทรงามที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง SAR และการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 10 เมษายน 2567 นายมงคลพลายชมพูนุช นำคณะครูและบุคลากรสกร.อำเภอไทรงามเข้าร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวขอพรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 11 เมษายน 2567 นายมงคลพลายชมพูนุชมอบหมายให้นางสาววัชรีด้วงบ้านยาง นำคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาสกร.อำเภอไทรงามเข้าร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทยประจำปี 2567 ณ ที่ว่าการอำเภอไทรงามตำบลไทรงามอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 20 เมษายน 2567 นายมงคลพลายชมพูนุชมอบหมายให้นางสาววัชรีด้วงบ้านยางพร้อมด้วยคณะครูนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึง 6 พฤษภาคม 2567 โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม 1 คนคือนายพานพดอนไพรเปียนักศึกษาระดับม.ต้น ณ วัดนาควัชรโสพลพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 1-30 เมษายน 2567 สกร.อำเภอไทรงามดำเนินการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ 1 2567 ในระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและนักศึกษาเทียบระดับ โดยคณะครูได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาใหม่ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบทั้ง 7 ตำบล